ครับผมครับสวัสดีครับผม กันแมนเกมชาแนลนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม
We pulled off the impossible.
Metro Last Light ใน
Now I have to inform the Order that the Dark One is missing,
part ที่3 นะครับผม ก็หลังจาก part ที่แล้วนะฮะที่เราได้ร่วมมือกับพาเวลนะครับ
which means to acknowledge that I failed my mission.
ผม เพื่อที่จะหลบหนีจากฐานทัพของพวกนาซี
But now, when he's down in the metro, I won't be able to find him alone.
นะ โอเคตอนนี้เราก็มา ถึงที่อุโมงค์ แห่งหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าเราจะต้องร่วม มือกับพาเวลต่อไปนะครับผม
I have to get to the nearest neutral station and then to Polis,
เพื่อที่จะหลบหนีจาก อุโมงค์แห่งนี้ไปให้ได้ และในขณะเดียวกัน
the Order's HQ.
เราก็ต้องออกตามหา Dark One ตัวน้อยด้วย
Pavel will show me the way.
โอเค ไปครับลุยกันเลยดีกว่า ว้า
Okay, looks like we lost them.
รู้สึกว่าพวกมันจะ ตามเรามาไม่ทันแล้วนะแต่ตอนนี้พวก
We'd better hurry to the theater.
เราต้องรีบแล้ว
There's nowhere else to go, huh? Chuvak.
เอ้ยแต่ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย
Are you alright, Chuvak? That's great. The armor works wonders.
<laughs>
Shit!
บ้าเอ้ยข้างหน้าทางมันตันนี่หว่า
A dead end. Hold on!
อ่ะจับไปให้มันล่ะ เฮ้ยจะชนเลยเฮ้ยเฮ้ย เละสิครับอย่างเงี้ย
Phew.
<laughs>
End of the line, huh?
ทางตันนะใช่ไหม
Well, there's no helping it.
มันไม่ ได้ช่วยอะไรเลยว่ะ
Поехали, we hoof it from here.
สงสัย เราต้องเดินไปอย่างเงี้ยแหละ
Follow me.
ตามฉันมา
No, I don't remember seeing this tunnel on any map.
ฉันไม่เคยจำได้เลยนะ ว่ามันมีอุโมงค์เนี้ย
Phew, we're still on Reich turf, though. Be careful.
ระวังให้ดีนะ แถวนี้มันยังอยู่ในเขตของพวกไลท์อยู่นะ
Опа!
พวกไลท์ก็คือพวกนาซีนั่นนะฮะ
Come here, Artyom.
ตรงนี้มีท่อ อาเทียมมาตรงนี้สิ อ๋อมันจะขึ้นท่อใช่ไหมเนี่ย จะปีนท่อครับผม นี่ทำตัวเป็นมาริโอเลยนะมึงอะ
Okay.
<laughs> โอเค
Wait here while I look around.
นายรอฉันอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย ชิด บ้าเอ้ย ไอ้พวก spy จับมัน เฮ้ย สงสัยพาเวลจะโดนจับว่ะ
Fucking ninja! Let's take him to the guard post!
ไอ้บ้าเอ้ยนินจา
And what if this fuck is not alone?
พามันไป ที่กลาดโพส เฮ้ย แล้วถ้ามันไม่ได้มาคนเดียวล่ะชิบหายครับผม รู้สึกว่าพวกมันจะสงสัยว่าพาเวลมันไม่ได้มาคนเดียวซะแล้วครับผม รู้สึกว่าจะมีเสียงประกาศนะครับผม ให้คนมาตรวจในอุโมงค์นะ ชิบหายแล้วครับผม เดี๋ยวต้องหาทางหลบก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยประตูมันเปิดครับผม มีคนออกมาตรวจ2คนครับ
Fucking mess!
บ้าเอ้ย
Communist rat down in our tunnels!
ไอ้พวกหนูคอมมิวนิสต์มันเจออุโมงค์พวก เรา
He's not the one I'm worried about.
มันไม่ใช่คนที่เราจะต้องห่วง
Right.
ใช่ ใ ครจะไปรู้ล่ะ
Who knows how many more of those bastards are lurking in the shadows.
ว่าไอ้พวกสารเลวน่ะมันมีสักกี่คนน่ะที่ซ่อนอยู่ในเงาเนี่ย
All I know is we'd better find them.
แต่ที่รู้อ่ะพวกเราจะต้องหาพวกมันให้เจอ
See anything?
เห็นอะไรไหม เพื่อน
Let's go check the dead end
เราไปเช็คทางเดสอินดี กว่า
while we're at it.
เพื่อความ แน่ใจ
Just to make sure.
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งหันมานะมึง พัว พัวเรียบร้อยครับผม เจอข้อกระโหลก <laughs> โอเคเก็บกระสุนเก็บปืนมันมาให้หมดครับผม ไปครับ รู้สึกว่าเราต้องเข้าไปข้างในใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วแม่งดูเด็เดี๋ยวต้องวิ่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 ง เอาไง โอเค ยิงไฟก่อนนะฮะ ให้มันมืดๆนะ นี่ตกลงเราจะต้องลักลอบเข้าไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วงาน ผมบอกตรงๆแล้วว่าเกมแนวแบบแอบๆอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยถนัดเลยนะผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ประชะดะนะ
Glad that station got their shit together.
พัว
Year without peace
เรียบร้อยครับผม
So they won their battle against the Dark Ones.
พัวอ่ะโอเค
Those weren't even human, were they? Some kind of monsters?
เฮ้ย อยู่กันเพียบเลยว่ะ
Hey! Why the hell?
เฮ้ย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 
What the hell was
มันรู้ตัวแล้วว่ะ
Looks like
ชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
Just imagine. Still,
อย่านะ โอ้โหแล้วแต่ละตัวไม่มีไฟฉายติดอยู่บนหัวทุกคนเลยว่ะ ไอเรากะจะ ซุ่มเงียบซะหน่อย เอาไงเอาไงเอาไง โอ้ย แม่งโคตรเยอะเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะเป็นคนดีได้นานสักเท่าไหร่กันนะเนี่ยกะจะไม่ฆ่าใครนะเนี่ย <laughs> โอ้ย ก็การเล่นครั้งนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะผมจะพยายามจบแบบ good ending ให้ได้นะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ฆ่ามนุษย์นะฮะ คือจะพยายามไม่ฆ่าคนนะครับผม โอ้ยงานยากที่ผายเลย นี่ถ้าเรายิงคนได้นะเอ้ยมันเห็นเราแล้วว่ะ ชิบหายแล้ว เอ้ย หัวเอาสิ เอ้ย หนีทางไหนเนี่ย ขึ้นกระต่ายเว้ยเอาอะไรนี่กันหัวโอ้ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ยทางไหนทางไหนทางนี้เหรอ กูไปแล้วกูไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ครับวิ่งมั่วไปหมดแล้วเอ้ยตรงนี้มีประตูเข้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเข้าได้ป่ะ
What?
เฮ้ยไอ้นี่วอสอะไรอะ
I surrender, you hear?
เฮ้ยฉันยอมแพ้แล้ว นายอย่ายิงฉันนะ
I surrender!
ฉันยอมแพ้แล้ว
Let the bigwigs duke it out.
นาย
I've had enough!
หัวโอเคหลับซะ <laughs> โอเคครับผม ปิดไฟปิดไฟ เดี๋ยวมีคนเห็น เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องว่ะ มีของฮะเฮ้ยมีเติมเลือดด้วย ฉีดยาก่อนครับผม <laughs> เมื่อกี้โดนยิงไปหลายดอกนะ โอเค ตรงนี้มีไหมไม่มีนะ เอาแล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย รูนี่เหรอ ไม่น่าจะใช่นะ เดี๋ยวหาทางไปก่อนฮะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อ๋อนี่ไง เจอแล้ว โอเค มุดรูครับ มุดรู กระดึบกระดึบ โอ้โห แมงมุมเพียบเลยว่ะ แม่งอยู่กันได้ไงวะไอ้พวกเนี้ย <laughs> โอเค ตัดฉากครับผม ใช่ไหม
Pavel's almost certainly going to hang.
พาเวลเขากำลังจะโดนแขวนคอ
Who knows what would have happened to me
ไม่รู้ว่า มันจะเกิดขึ้นอะไรกับฉัน ถ้าเขาไม่ได้ช่วยฉันเอาไว้
had he not released me. Red, blue, yellow.
แดงน้ำเงินเหลือง
What difference does that make?
มันจะมีอะไรแตกต่างกันล่ะ เขาอุตส่าห์
He risked his life for me.
เสี่ยงชีวิตช่วยฉันเอาไว้
You don't get that much in the metro.
ฉันคงไม่ สามารถที่จะเดินหนีเข้าไป
I can't just walk away on him.
ได้ โอเคเข้าใจละ สงสัยเราต้องช่วยพาเวลอะฮะ กระดึบ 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 เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว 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 เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อน เป็นไงบ้างวะ
Artyom!
อาเทียม
Shit!
ไอ้บ้าเอ้ ย
I knew you wouldn't abandon me.
ฉันรู้ว่านายไม่มีวันที่จะทิ้งฉัน
I knew it! You're a true comrade.
ฉันรู้ นายนี่มันเป็นเพื่อนแท้จริงๆเลยว่ะ
Me and you dead for life. Now get me out of here and I'll lead you home in no time.
ตอนนี้นะ ชีวิตของฉันน่ะอยู่ในมือนายแล้วล่ะ
Fuck!
ฟัก เอ้ยไอ้บ้า
So they're coming for me!
พวกมันมากันแล้ว พวกมันจะพาฉันไปแขวนคอ
You're my only hope now!
โชคดีเพื่อน นายเป็นความหวังเดียวของฉันแล้ว
Get your ass out here.
มานี่เลยแก ไอ้พวกคอมมิวนิสต์ เรียบร้อยครับผมเพื่อนเรา <laughs> ไปดีเถอะนะเพื่อน ใจเย็นใจเย็นครับผม คือยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปช่วยเขานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราหาทางเข้าไปด้านในก่อนดีกว่า ดูสิ โหแม่งทหารยามเพียบเลยว่ะ เอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะลงได้ฮะ โอเค จุ๊บ เอาเจ เฮ้ย มีของให้เก็บครับผม ตู้เปิดไม่ได้นะฮะ โอเค checkpoint ครับผม ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน เฮ้ย รู้สึกว่ามันกำลังจะเถียงกันอยู่นะฮะ มันต่อยกันเองนะฮะ พวกนาซี โอเค
Hey, Adolfich!
Are you done there? Huh? The spark's gone?
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
Done my ass. I told you, man, you shouldn't have sent
รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะมีอยู่2คนนะฮะ
He was useful, even if he wasn't.
โอเค เดี๋ยวผมจะรอให้ตัวที่มันส่องไฟฉายหันหลังกลับไปก่อนนะ เรียบร้อยครับ
Whatever else you want 24/7
ตามไป ตามไป
But in the meantime,
กระดึบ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 
check out what's smoking there.
เอาไง เอาไง
Do that yourself, just...
ฟาดหัวไอ้คนนี้ก่อน แล้วก็โดปืนมา เอ้ยโดกระสุนมันมา ปิดไฟก่อนฮะ แล้วก็ ตบกระโหลกไอ้คนนี้ แล้วก็โดกระสุนมันมา ไปครับผม ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน ประหยัดไฟครับ <laughs> ใครมันร้องเพลงวะ อ๋อไอ้นี่นี่เอง คิดว่า เราน่าจะต้องเข้าประตูด้านหน้านี่นะฮะ ต้องย่องไปฮะ กระดึบกระดึบกระดึบ เปิดไม่ได้ โอเค เฮ้ย อะไรอะ ไม่
Don't shoot, man.
อย่ายิง ฉัน
Take anything, but please,
อย่าฆ่าฉันเลย
don't kill me.
นายจะเอาอะไรไปก็ได้ เอาไปแล้วครับ ผม
Kill me, please.
ได้โปรด อย่าฆ่าฉันเลย
On one of their own. Bastards! God, do I hate this life.
พระเจ้าฉันเกลียดชีวิตนี้จริงๆเลย
People are worse than beasts.
ชีวิตคนมันมีค่ามากกว่าสัตว์พวกนั้นอีก
I don't know a thing.
ไม่ ฉันไม่รู้อะไรเลยทั้งนั้น
Leave me, and I won't tell them anything.
นายปล่อยฉันไว้ตรงนี้แหละ
I hate them killer birds.
ฉันจะไม่บอกใครทั้งนั้น ฉันก็เกลียดพวกมันเหมือนกัน
Take everything and leave me alone.
นายจะเอาอะไรไปก็ได้ แล้วก็ปล่อยฉันไว้ตรงนี้แหละ โอเคครับผม ดูมันน่าสงสารดีนะฮะ มันเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้มีความสุขนะครับผมที่เป็นพวกนาซีนะ
Don't kill me, please.
เออ กูรู้แล้ว กูไม่ฆ่ามึงหรอก
Picking on one of their own.
<laughs>
Bastards! God, do I hate this life.
เดี๋ยวก่อน
People are worse than beasts.
แม่งพูดจาซ้ำๆนะครับผม มันบอกมันเกลียดชีวิตมันมากเลย ตอนนี้มันเหมือนกับมันโดน น่าจะโดนกลั่นแกล้งหรือโดนกดดัน เฮ้ย เจอแล้ว นี่ไง โอเค ปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละฮะ
I hate them killer birds.
น่าสงสารนะฮะ ชีวิตเขา <laughs> รู้สึกว่าจะมีเสียงประกาศให้ระวังตัวนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วง alert อยู่นะฮะ แล้วก็บ่นอะไรก็ไม่รู้ฮะ ยืดยาว <laughs> โอเค
Did you hear that? We're still on alert. You could at least have your gun at the ready.
เดี๋ยวกัน สำรวจกันนะฮะ เอ๊ะ เราจะยิงไฟดีไหม
While you left yours
เอ้ย นี่
<laughs> Yeah, that gun of
ไอ้พวกนี้มันคุยกันอยู่นะครับ
so much fucking help when the Reds
เดี๋ยวกันนะ
ass.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนั้นมีสวิตช์ครับ ขอกดหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> เห็นสวิตช์ไม่ได้นะต้องกด
Shit, the lights out again.
ไอ้บ้าเอ้ยไฟดับ
Hell is up with it today?
ตบซะ โอเค เฮ้ยตัวมันจมลงไปในกระไดปิดไฟก่อนจุ๊บ อะไร alert alert อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเห็นรูเห็นรูเห็นรูแล้วเห็นรูปุ๊บ นี่ครับอย่างเร็วอย่างเร็ว มึงไม่ได้แดกกูหรอก ด้านหลังนี่มี มีกล่อง เก็บของนะครับผมได้กระสุนมา โอเคลงไปด้านล่างนะฮะ เอ้ยตรงนั้นมีท่ออยู่ฮะ โอ้โหเพียบเลยว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลงท่อก่อนเลยครับผมชั่วโมงนี้ จะเอ๋มีคนด้วยฮะ
Damn Braves. Jim Cole definitely seems a possibility now.
Oh, are you going to watch? I say.
ทุบซะ
I've seen enough executions.
โอเคครับผม
Though I should take my son to see. He keeps misbehaving in school.
เฮ้ยตรงนี้มีทาง ขึ้น
So I'll show him what awaits
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นมีคนเดินมาครับผม
Send him to dig tunnels.
In your dreams. The noose is already waiting.
ใจเย็นใจเย็น
What good is watching a guy hang anyway?
มองซ้ายมองขวา
Jiggling with piss flowing down his legs.
อึ๊บอึ๊บอึ๊บแอบ แอบแอบแอบย่อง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 
What happened?
It's good for morale.
มันจะเห็นเราไหมเนี่ย
And it tightens discipline. Fuck that. Let's play cards. A bullet a hand.
มันอยู่หลังตรงนี้ฮะ
You could stand around like this and not even notice his life out.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อน โอเคเดี๋ยวผมไปแอบมุมนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยจุ๊บ
What a
เฮ้ยชิบหายแล้วมันเห็นว่ะเดี๋ยวก่อนแอบก่อนแอบก่อน
kind of noise.
ทำไมการเล่นเป็นคนดีนี่มันช่างยาก
Well,
เย็นเหลือเกินนะผมว่านะ
it's just my imagination after all.
เฮ้ยมันเดินมาว่ะ มันเดินมาว่ะ มันเดินมาว่ะมันเห็นแล้วไหม
Where the fuck is the next shift?
ตบซะชกไป2ที โอเคแล้วก็โดกระสุนมันมานะฮะ เฮ้ยตรงนี้มีกล่อง เก็บไปโอเค ตรงนี้มีรูให้ลงนะฮะแต่ผมไม่ลงนะ มียาม2คนครับผม ผมคิดว่าเราน่าจะต้องขึ้นไปที่ห้อง control ด้านบนนะฮะ ที่อยู่ด้านหน้าเรานะฮะ เอาไงดีวะ
Hey,
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยสวิตช์กดสวิตช์ก่อน ไม่รู้ว่าสวิตช์อะไรครับผมกดไว้ก่อน เฮ้ย ฉันไม่ฆ่าคนบอกแล้ว เฮ้ยประตูเปิดเข้ากันเลยเว้ยกูไปทางไหนทางนี้ ข้างหน้ามีระเบิดโดดจุ๊บโอ้โหตามไว้ด้วยฮะ <laughs> โอเค ไม่ได้แดกกูหรอก แหมอุตส่าห์วางกับระเบิดไว้ที่ท่อนะครับผมแต่เผอิญเราวิ่งมาเราเห็นก่อนนะฮะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงว่ะ เดี๋ยวก่อนไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอเข้าได้เหรอ ในนามของร้ายที่ยิ่งใหญ่นายถูกพบว่านายมีความผิด และนายก็จะต้องถูกลงโทษโดยการแขวนคอ ประมาณนี้แหละนะ
Fuck you, Fritz!
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ฟิก
Death to the Nazis!
ไปตายก็ให้หมดไซพวกนาซี ผมสงสัยมาหลายรอบแล้วนะไอ้ฟิกนี่มันคือใครวะ <laughs> มันหมายความว่าไงอ่ะ
The assholes.
ทุบซะ จะแขวนคอเพื่อนกูเหรอโอเค ครับเร็วครับต้องรีบช่วยเพื่อนลงมาก่อนครับเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน เฮ้ยมีเสียงสัญญาณเตือนภัยว่ะ
Let's move!
เอ้ยรีบไป กันเถิด
It's gonna be another Stalingrad around here.
ไปครับไอ้พวกนี้ไม่มีของให้เก็บเลยวะมีแต่ปืนแต่ไม่มีกระสุนนะฮะ อ่ะมีละโอเค ลุย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนประตูมันเหมือนว่ามันจะปิดนะฮะแต่มันโดนไม้ค้ำไว้เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยรอกูด้วยเพื่อน ไป โอ้เกือบไม่ทันนะฮะไม่ปิดประตู
I dragged Pavel out of the noose, and he says he's going to take me as close to Polis as possible. Then I'll contact the Order and report on everything that has happened. The path to the legendary theater lies through the catacombs. I've never been here before, and without my new friend, I'd probably be completely lost.
That's the way to do it, bro!
<laughs> โอ เค
Just like the Three Musketeers, if there were two of
อะไรวะ
them. <coughs> You ever read the book? Really confusing, but I fucking loved it. Always wanted to be Athos.
<laughs> โอเค
You can be D'Artagnan, huh?
พูดอะไรเดี๋ยวกัน
All right, we're short on time.
โอเค ไม่เป็นไร
We go to theater from here, then you off to Polis, I head back home to the Red Line, okay?
ตามมันไปแล้วกัน ครับผม คือเดี๋ยวมันจะพาเราไปส่งที่
I don't like how they gave up the chase and locked the gate behind us.
ใกล้ๆสถานีโพลิสนะฮะ ส่วนตัวมันเอง ก็จะกลับ เลสไลน์นะฮะ คือกลับฐานทัพของมันนะ
Not a good sign. Shit!
เฮ้ย ตัวอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสียงอะไรวะ ฟิกใครอีกแล้ววะ คือเสียงประกาศมันสั่งให้ตัดไฟในอุโมงค์นะครับผมมัน บอกว่าเรากลายเป็นเนื้อสดแล้วเดสมิธ
Dead meat! Ё-моё! The hell?
โยโมโยมันแปลว่าอะไรวะภาษา
Have to see about that.
โอเค โอเค โดให้หมดครับผม กระสุนปืน ตามเพื่อนไป
Stop!
หยุดก่อน
Блять. That's why the Nazis cut the lights.
นี่ไงล่ะ ทำไม พวกนาซีมันถึงได้ตัดไฟ
These things hate.
เพราะสิ่งนั้นมันกลัวไฟ
Okay, Spartan, a short lesson.
โอเค สปาร์ตัน
Bullets won't cut it.
กระสุนปืนไม่สามารถตัด ผ่านพวกมันไปได้
But since they are afraid of light, let's take the light to them,
เพราะ พวกมันกลัวไฟมาก เพราะฉะนั้นให้ไฟกับมัน
okay?
โอเค ไปครับ ลุยต่อ
A cave in?
ทางตันเหรอ
Ah! Looks like they blew the tunnel up.
บ้าเอ้ย
Or maybe something on the other side they couldn't stop with the bullets.
พวกมันระเบิดอุโมงค์ เอาไว้เพราะ ว่ามีบางอย่างอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
Wait, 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 wait.
บางอย่างที่ไม่สามารถ ที่จะหยุดได้ด้วยกระสุน
I feel a draft. There's got to be a way through somewhere.
เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ตรงนี้มีทางไปเนี่ย
Artyom, help me with this.
อาเทียม มาช่วยฉันหน่อย โอเคครับผม ช่วยเขาหน่อย อ้าว โอเค กด E E รัวๆ ยิกๆ ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นสิครับ ทำไมจะไม่ขึ้น โอเค <laughs> ไปครับ ลงไปข้างล่างใช่ไหม ไม่อยากจะลงเลยจริงๆ
Shit! Cobwebs all around.
ไอ้บ้าเอ้ย เย็นแมงมุมเต็มไปหมดเลย
Так.
ทา
These little ones couldn't make all of this.
อะไรวะ
There must be bigger beasts around.
อ๋อ ระวังตัวไว้นะ
Чувак,
มันต้อง มีอะไรบาง
be careful not to wake them up.
อย่างอยู่แถวนี้แน่นอน แล้วก็อย่าไปปลุกมันล่ะ ไปครับ นี่เผาให้ราบครับผม เย็นแมงมุม
They're close!
ชิส
Wait, Artyom, don't rush!
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
Careful here. Looks clear to me.
โอเค
Let's go.
ไปเลย
A chef!
แชท คืออะไรวะ
That's high.
เฮ้ย อะไรกระดุกกระดิกโอ้
Definitely no climbing up this one.
มันสูงนะ เราไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปได้เลย
Okay. Let's hope the elevator works all right.
โอเค ฉัน หวังว่า ลิฟต์มันยังคงใช้งานได้อยู่นะ โอเคครับผม สงสัยเราจะต้องขึ้นลิฟต์นะฮะ ติดไหม ติดครับผม
Generator online.
<laughs>
Clear.
โอเค นำไปเลยครับผม เคลียร์
Monsieur? Let's take this baby for a ride, huh?
โอเค
So, are we going?
ไปเลย โอ้ ผมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยวะ
What the? Why did it stop?
วะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมลิฟต์มันถึงหยุดอ่ะ ชิบหายแล้วครับผม ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับผมชัวร์เลยมันต้องมีตัวอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนครับผมทำให้ลิฟต์หยุด
Breakers out or what? Shit.
บ้าเอ้ย
Come on!
เอาเถอะนะ รีบขึ้นไปเลย <laughs> เอ๊ะ
Блять!
เฮ้ย
They heard us.
มันได้ยินเราแล้ว ตัวอะไรวะได้ยิน
Ё-моё, we're right in their fucking nest.
เหมือนกับเราอยู่เหนือรังมันเลย
It's a lot of
ชิด พวกมันเต็มไปหมดเลยว่ะ เฮ้ย
Yeah, it got a hold! Artyom,
อาเทียบ
light it up, now!
ส่องไฟไปที่มันรู้สึกว่าพวกมันจะกลัวไฟนะครับผม เราใช้ไฟฉายส่องไปที่พวกมันนะครับผม
Eat this, bitch!
เอานี้ไปกิน
See its belly? That's the only vulnerable spot!
<laughs> โอเค
Their top armor's just too tough! Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand? The bastards hate the light more than anything.
อ๋อ คือพวกนี้ครับผมมันจะกลัวไฟมากๆเลยนะ
Come on, follow me.
การที่เราจะป้องกันตัวเองนั้น
Fucking bitch!
เอ้ยนี่ไง ต้องเอาไฟส่องมันนะผมให้มันหงายท้องนะ
Fried, блядь!
เรียบร้อย ผมคิดว่านะครับผมไอ้ แมงมุมพวกนี้มันน่าจะอาศัยอยู่ใต้ดินมานานนะครับผม
There you have it, bitch! Thanks, чувак.
และทีเนี้ย
One for all, huh?
มันเลยทำให้ ผิวหนังของพวกมันนะครับผมแบบประมาณว่าแพ้แสงสว่างนะครับผม โอเค เอ้ย ตรงนี้มีของครับผม เก็บกระสุนปืนก่อน
Here!
มาตรงนี้ โอเค ไป หนึ่งนี้เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน
The bridge.
เด
I heard about it.
โอเคครับผม
Theater shouldn't be far now.
ข้างหน้ามีสะพานครับผม ตรงนี้มีของอ่ะ เดี๋ยวก่อน งกครับผม <laughs> มีไหม โอเค ไม่น่าจะมีแล้วฮะ ไปต่อ เพื่อนรออยู่
Oh,
กระโดดจึ๊บ
that's high.
อึ๊บ เฮ้ย
Let's move!
มีกล่องยา แต่กล่องยาเราเต็มแล้วฮะ ไม่ค่อยได้ใช้
Ah! Them again! Hold them off, Artyom. I'll try to get us over. Great! This will do.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้กระตุกกระตุก นี่ไหนส่องส่องส่อง เอาไฟส่องมัน เอาไฟส่องมัน
Artyom! Artyom! Come help me pull this out.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นดิ กูส่องแมงมุมอยู่ไอ้ห่า โอเคครับผม ช่วยเขาช่วยเขาหน่อย กด E E รัวๆ ปึ๊บ มันจะทำอะไรวะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อ๋อ มันจะกระโดดข้ามฝั่งครับผม ฮุบ ขอด้วย ขอด้วย ส่ง มา
Do like I do.
Into the car!
ตึ๊บ โอ้ย รู้สึกว่าในอุโมงค์ตรงนี้นะครับผม เกมจะแหลกๆหน่อยนะ <laughs> สงสัยแมงมุมมันจะเยอะไปหน่อย
Shoot it when it's open!
ไหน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 ส่องไฟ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 อีแน่ตายซะตายซะ สังเกตนะเวลาเราส่องไฟใส่มันนะครับผมผิวหนังมันจะไหม้เกรียมเลยนะ
You see the strawberry? Fill it with lead!
โอเค
Here, I'll give you a lift.
ปึ๊บ ปีนครับ
Shit! Get inside! Artyom, ahead!
ไปไปไป ส่งมือมา เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ยขอบใจมากเพื่อน
Faster, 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 move it!
เร็ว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 
Here!
อะไรวะไม่ตามมาวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมานะมึง
Ready?
ไปเพื่อน let's go
Let's go!
ยุบ โอ้โห มากับมึงนี่มันประจนภัยหลายรูปแบบเหลือเกินนะมึง
You alright, Artyom?
<laughs>
Come on! Let's go!
ไปกันเถอะเพื่อน
Right, there! Let's go!
ตรงนี้มีแสงไฟครับผม
How do you like this, huh? How do you like this, bitches?
เก็บของ
What? Okay, we're safe here.
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยตรงนี้มีใยแมงมุมครับผม เอ้ย
Wait a minute, Artyom, it's bad without the light.
มันใช้ไฟแช็กลนไม่ ได้อะฮะ
Let me make a torch or something.
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
All right. Light up!
อ๋อมีคบเพลิงครับผม สงสัยไฟแช็กมันจะไม่สามารถที่จะทำลายใยแมงมุมตรงนั้นได้ครับผม
All right, let's go.
มันหนาเกินไป <laughs> ต้องใช้ช็อตนะครับ นี่เนี่ยเผาให้หมด โอ้ไม่อยากจะเข้าไปเลยว่ะ โอ้โหเพียบเลยแมงมุมดูดิ
Shit!
ตายหาแล้ว
Artyom! Keep close to me!
ไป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 เพื่อน รีบเดินเลยรีบเดินเลย ไม่อยากจะอยู่แถวนี้ละ รู้สึกมันไม่ค่อยปลอดภัยอะฮะ
You like it? Huh? You like it, bitch?
เฮ้ย มันเหมือนว่ามีตัวอะไรครับผมวิ่งอยู่แถวๆนี้เต็มไปหมดเลย
Get close! Sure!
เอ้ย อะไร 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 ยิงอะไรกัน ยิงอะไรกันเพื่อน เฮ้ย ชิบหายแล้ว นี่นะส่อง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  ชอบใช่ไหมไฟเนี่ย ชอบใช่ไหม อย่านะเฟ้ย อย่านะเฟ้ย อย่านะมึง พอมันโดนไฟปุ๊บมันรีบวิ่งหนีเลยนะ อ้าวทางตันว่ะชิบหายแล้ว
Shit, looks like there's an electric lock.
บ้าเอ้ย
Okay, the wires go...
รู้สึกว่า นี่มันจะใช้ระบบไฟฟ้าล็อกนะ
Oh, over there. Hey, look, D'Artagnan.
เอ้ยนายดูทางนั้นสิ
You've got the light. If you follow the wires, there should be a fuse box somewhere.
นายมี ไฟเนี่ย นายเดินตามสายไฟ ไปที่นั่นมันจะมี fuse box อยู่นายใช้
Used to power the gate, but the battery is surely dead now.
power gate อะชาร์จไฟที่แบตเตอรี่เพื่อที่จะเปิดประตู
When you find it, attach your charger to it.
โอเคไหม
Then we'll try to open the door, okay?
โอเค กูรู้ตั้งนานแล้วกูเดินมานานแล้วเนี่ย ไปทางไหน นี่ไงห้องนี้ไง แต่มันล็อกอยู่ฮะ โอ้โหต้องเข้ามาในนี้ใช่ไหมเนี่ย นั่นผมได้ยินเสียงมาแล้วว่ะเอ้ยนี่ ตรงนี้มีสมุดนะครับผม เก็บมาหลายเล่มมาแต่ไม่เคยอ่านเลยขี้เกียจอ่าน <laughs> โอเค ไปทางไหนเนี่ย มีแต่ใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยว่ะเฮ้ยตรงนั้นมีห้องครับผม เฮ้ยมีตะเกียงเดี๋ยวจุดตะเกียงกัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โหพวกมาดักรออยู่หน้าบ้านเต็มเลยฮะ แต่มันไม่กล้าเข้ามานะฮะ ผมจุดตะเกียงไง แหมไม่กล้าเข้ามาละสิ เอาไปกินหนึ่งดอก อย่านะมึงอย่านะมึง โอเคครับลุยต่อ เฮ้ย มันตามว่ะมันตามว่ะเฮ้ย มันตามมาตั้งหลังว่ะเฮ้ยห้องไหนห้องนี้ อย่านะมึงอย่านะมึง ไหน นี่ไง fuse box โอเคแล้วก็ชาร์จไฟนะฮะ กดสวิตช์ โอเคครับผมระบบไฟทำงานละ ไป เดี๋ยวเรากลับไปหาพาเวลกันดีกว่า เอ้ยเพื่อน เราทำสำเร็จแล้ว
Oh, that was cool. Genius.
นายนี่มันเจ๋งมากเลยนะนายนี่ฉลาดมากๆเลย
Good thinking. Ready? Okay, first up.
โอเค พร้อมจะไปยัง ไปแล้วครับ ลุยต่อ
Follow me.
ตามฉันมา โอเคครับผมผ่านด่าน <laughs> กว่าจะผ่านได้นะฮะ
We're almost at the theater now.
โอเคครับผมก็สำหรับ Metro Last Light ใน part ที่ 3 นะครับผม
The metro entrance should be pretty close. But however small the distance is,
ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก็ แล้วกันยังไงก็ฝาก ติดตามกันต่อใน
we'll have to cover it on the surface.
part หน้าเลยแล้วกันครับผม
And there,
ก็ถ้าถูกใจ ชอบใจอะไรในเกมนี้นะครับผมก็ฝาก
every step you take
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม
could well be your last.
ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย